มาดู Presentation ต่อมานะครับ Presentation ต่อมาก็จะ เรื่อง Android แล้ว Android คืออะไร ช่วยตอบหน่อยสิ วิทยาลัยนวัตกรรม
ระบบ
นะ
ปฏิบัติการ
ระบบปฏิบัติการ
หนึ่งที่ อะไรดีอะ ที่ใช้ ทั้ง mobile
ครับ
แล้วก็ พวก device อะไร
ดีไว้อะไร เอาไปกี่คะแนนดี เอาไปสัก40ล้านคะแนน คะแนนเฟ้อ40ล้านคะแนนเต็มสักเท่าไหร่ดี100 ล้านแล้วนะอันนี้ล้อเล่นนะครับคะแนนเฟ้อ Android ก็คือเมื่อกี้ น้องก็ว่าเป็นระบบปฏิบัติการ แล้วไอ้ระบบปฏิบัติการคืออะไร สอนให้เด็กม.3 ฟังระบบปฏิบัติการคืออะไร ถ้าเราบอกว่า Android คือระบบปฏิบัติการแล้วไอ้ระบบปฏิบัติการมันคืออะไร
ได้ทีมจบด้านนี้มานี่
ใช่ไหม ลองให้ไอเดียสิระบบปฏิบัติการคืออะไรแปล Thai เป็น Thai
จบด้านคอมพิวเตอร์
คือระบบที่ใช้งานค่ะ
ระบบที่ใช้งานเอาไปกี่ล้านคะแนน ระบบปฏิบัติการก็คือระบบควบคุมไอตัวฮาร์ดแวร์ตัวนั้นไง ระบบควบคุม ไอเครื่องนั้นอ่ะใช่ไหมแค่นั้นอ่ะเหมือนเป็นมันสมองอ่ะใช่ไหม เหมือน ระบบปฏิบัติการ Windows ก็เป็น Windows OS ใช่ไหม Linux OS Mac OS ก็คือระบบปฏิบัติการควบคุมไอ้เครื่องนั้นนั่นเอง ส่วนมากก็จะใช้กับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเป็นศัพท์เทคนิค OS Operating System นะครับ งั้น Android ก็เป็นระบบปฏิบัติการก็คือระบบควบคุม นี้ ระบบควบคุม โทรศัพท์มือถือใช่ไหม โดย Google เป็น Open Source Platform for Mobile Phone ใช่ไหมก็เป็นระบบควบคุมสำหรับโทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งแบบหนึ่งใช่ไหมและยี่ห้อหนึ่งแบบหนึ่ง ซึ่งเขาเน้นเป็น Open Source ใช่ไหม แล้วไอ้ Open Source คืออะไร สมัยนี้ Open Source คืออะไร
เป็นซอฟต์แวร์ที่เราสามารถเข้าไปแก้ไขหรือว่าพัฒนาเพิ่มเติมจากเดิม
ใช่ครับก็คือ เข้าไปแก้ไขพัฒนาเพิ่มเติมจากเดิมได้เนื่องจากเขาให้ source code ถ้าไม่มี source code เราก็พัฒนาได้ยากต้องไป hack เอาเองใช่ไหมแต่ถ้าเขาให้ source code ซะ เราก็จะไปพัฒนาต่อยอดได้ง่ายขึ้นใช่ไหมดังนั้นสมัยนี้ยุคนี้เป็นยุคของ Open Source เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ Windows มันเป็นระบบปิดไม่ Open Source ดังนั้น Open Source ก็คือเอามาต่อต้าน Windows ใช่ไหม ถูกไหม และเดี๋ยวนี้ระบบ Open Source ก็จะเยอะแยะอย่างเช่น WordPress ใช่ไหม PHP อะไรพวกนั้นก็เป็น Open Source งั้นเวลาเราให้เขาทำซอฟต์แวร์อะไรขึ้นมาเนี่ย เขาทำมาเป็น Open Source ให้เราเนี่ยแสดงว่าเราได้ source code แล้วเราก็แก้ไขเองได้ง่ายๆอย่างเช่นชื่อโปรแกรมชื่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมไม่ต้องไปพึ่งโปรแกรมเมอร์งั้นข้อดี Open Source อีกอย่างนึงก็คือว่า ถ้าเขาทำเป็น Open Source คนต่อมาสมมติว่าโปรแกรมนี้เขาไม่อยู่แล้วโปรแกรมเมอร์คนใหม่เข้ามา เขาก็มาศึกษา Open Source แล้วก็แก้ไขเดิมได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันมาจาก core เดียวกันถูกไหม Open Source เดียวกัน แต่ถ้าต่างคนต่างทำไม่ใช่ Open Source ไปแก้เขาก็จะต้องไปรื้อโปรแกรมเขาหมดซึ่งอันนั้นมันก็จะยากอันนี้ก็เล่าที่มาของ Open Source ที่หนึ่ง Android version เรามาดู Android version กันนะครับ นี่ Android version เราลองหาความสัมพันธ์ของ Android version ซิว่ามีอะไรบ้าง หาได้ไหมมีอะไรบ้างนะ
ตาเหมือนกัน
ฮะ มีอะไรนะ
มีลูกตาเหมือนกัน
มีลูกตาเหมือนกัน ก็
สี
น่าจะใช่นะมีอะไรอีกความสัมพันธ์ของ Android version แต่ละเวอร์ชัน
เป็นขนม
เป็นขนมแล้วมีอะไรอีก นอกจากเป็นขนมแล้วมันมีอะไรอีกที่มีความสัมพันธ์กันดูให้ดีๆ
มีเสามีเสา
นะ
มีเสา
มีเสาก็ถูกมีเสา มีอะไรอีก ความสัมพันธ์ เดี๋ยวใครตอบถูกคุณครูให้รางวัลนะให้รางวัลอะไรดี
ความพัฒนา
นะลองหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันระหว่างเวอร์ชัน Google เขาเป็น บริษัทนวัตกรรมใช่ไหมอันนี้ก็ตรงกับเราละคือ Google นี่ออกนวัตกรรมอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมดังนั้นนวัตกรรมที่เขาออกมาเนี่ยบางทีเขาก็ทำให้มันสนุกด้วยอย่างเช่นเขา ตั้งชื่อให้เป็นขนมใช่ไหมแล้วมีความสัมพันธ์อะไรอีกลองดูให้ดีๆ เวอร์ชัน1คืออะไร
หุ่นยนต์
เวอร์ชัน2คืออะไร
หุ่นยนต์เคี่ยน
เวอร์ชัน3คืออะไร
โอเคขนม
เวอร์ชัน4คืออะไร
โดนัท
เวอร์ชัน5คืออะไร
เอ
ได้ไหมหาความสัมพันธ์เจอไหม
เอ
หาความสัมพันธ์เจอไหม มันคืออะไร
ขนม
ขนมถูกต้องคือความสัมพันธ์หนึ่งขนมถูกต้อง
อ๋อมันคือแมลงแมลงปะ
มันยังมีอีก แมลงเหรอขนมไม่ใช่แมลง
เนี่ย
โดนแมลงอีก
ไม่ใช่ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเป็น ความหวานเหรอ
ง่าย
ของหวานก็ถูกไงเป็นขนมไงมันเป็นขนมอะถูกแล้วแต่มันจะมีความสัมพันธ์อะไรอีกที่มันนอกเหนือจากขนมอะ
ใช้ง่าย
หาไม่เจอเหรอ
มันเป็น
กี่ตาเนี่ย20ตา
ขนมที่
40 คน40ตา
ใช้ง่ายขึ้น
ขนมที่เป็นรูปร่างเดียว
ขนมถูกต้องขนมก็ถูกต้องแต่ยังมีความสัมพันธ์อะไรอีก
มันเป็นรูปร่างเดียวกัน
ไม่ใช่ขนมก็ขนมมาขนมมันรูปร่างเดียวกันได้ยังไงมันคนละขนมอยู่แล้ว หมดเวลาทำเอา
หาได้ง่าย
ตัวแรกของตัวอักษร
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อกันเชียวใช่ไหม
A B C
ไอเวอร์ชัน1เวอร์ชัน A เวอร์ชัน B เนี่ย ยังไม่เปิดตัวมันจะเป็นของบริษัท Google เป็นเมื่อก่อนเนี่ย Google เนี่ย Android นี่ไม่ใช่เป็นของ Google โดยตรง Google เพิ่งมาซื้อทีหลังเขามีบริษัท Android อยู่แล้ว และ Google มาซื้อ แล้วก็มาเริ่มออกตัวที่เวอร์ชัน C ก็คือ Cupcake ใช่ไหมตัว D ก็โดนัทใช่ไหม E A Care F for you G Jingle Bell H J K ตอนนี้ก็เป็น KitKat ใช่ไหมและต่อไปถึงตัว T ก็จะเป็นทองหยอด ส่วนผมจะไปเสนอบอกให้เอาเป็นทองหยอด
มันเป็นเม็ด เม็ดเม็ดมีเขา
ต่อไปตัว K แล้วตัวอะไรต่อ L ใช่ไหม
แอม
เป็นอะไรไม่รู้ L นะเรามาดู Android device Android device ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเยอะมากเลยใช่ไหมเยอะมากเลยนะ หลายขนาดหลายรูปแบบนะใครใช้ Android บ้าง ใครใช้ทั้ง Android ทั้ง iOS บ้างมี2เครื่องเลย <laughs> โอเค เรามาดู ว่าเราทำ Android แล้วมันมีอนาคตไหมใช่ไหมก็อันนี้ปี 2011 นะ Market Share ของ iOS iPhone ใช่ไหม 19% Android 43% อื่นๆก็เป็น Windows Phone เป็น BlackBerry เป็นอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็มาอันนี้ 2012 นะ ก็กระเถิบขึ้นมา iPhone กระเถิบขึ้นมา 20 Android ก็ขึ้นไปอีกใช่ไหม อื่นๆก็ลดลงมานะแสดงว่าใช้สมาร์ทโฟนเยอะขึ้น
มันทำเองดีกว่า
ปีนี้ Google จะครองโลกแล้ว
ชั่วโมง 30 นาที
81% นะ iOS ลดลงมาเหลือประมาณ 13 Windows Phone Other ก็เหลือนิดหน่อย
ก็เท่าที่อ่านมาได้แค่นี้ ตัด
งั้น Android ตอนนี้ก็เท่ากับว่า
ไม่ได้
ครอบคลุมตลาดกลางตลาดล่างเกือบหมดแล้วนะ iOS ก็จะเป็นตลาดบนใช่ไหม เราก็จะได้เห็นอนาคตว่ามัน เรียนรู้ไปแล้วมันมีอนาคตไหมนี่ Market Share แล้วอนาคต Android เป็นยังไง ลองจินตนาการดูอนาคตไอ้เจ้าระบบควบคุม Android เนี่ยมันมีอนาคตไหม อนาคตจะเป็นยังไง ก็อยู่ที่พวกเราจะ พัฒนาต่อไป โอเค